สายฟรีวันที่ สี่สิบเจ็ด ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยกาโร UR มันได้สิ้นสุดการรอคอยลงแล้วน้องใจพี่หนึ่งเดือนเต็มๆกับการทำภารกิจสี่สัปดาห์ในที่สุดกดรับไปเลยกดรับเสร็จทุกภารกิจนะฮั่นแน่มีการเสร็จก่อนสักหนึ่งภารกิจอีกเลยน้องชายได้มากาโร่ลูกแก้วกลมๆตัว UR ที่จะเปลี่ยนชีวิตของสายฟรีให้มันเฉิดฉายน้องวันนี้รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวรู้เลยว่าใครจะดงพี่เซิงหน้ายู่เนาะคิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เรามาอัปเดตพลังกันก่อนครับก่อนที่พี่จะดันอะไรนะวันนี้บอกเลยว่าพี่ทำคลิปช้าจัดๆเลยเพราะพี่ก็ตื่นสายด้วยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเตะกี่โมงน้องก็ว่ากันมาแล้วกันนะครับอันดับเราอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองของซาบาพลังเราอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบเก้า กาโร่ UR ยังไม่ทันปั้นพี่ครับพี่ครับทำไมพี่อันดับมาไกลขนาดนี้พลังไปไวจังครับพี่ครับก่อนอื่นไปหนึ่งนะเดี๋ยวขอพี่ขอเคลียร์นี่ก่อนไม่ได้ login มาแปดชั่วโมงแล้วนะอะไรมันเด้งมาหน้าจอเต็มเลยวะ โอเคเรียบร้อยครับกดรับนี่ฮะศูนย์กลั่นศูนย์กลั่นกิจกรรมใหม่เนี้ยที่เอาเศษไปแลกอะน้องเนี่ยเอาเศษไปอัพขั้นไปเรื่อยๆเนี่ยกดไปเรื่อยนะไม่ต้องหวังอะไรให้เลเวลมันขึ้นสิบอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคละพี่ได้สี่แสน แม่เจ้าโบนัสพลังหน้าเนี้ยสองอันเนี้ยที่ได้มาพี่ได้พลังมาสี่แสนน้อง พลังมันก็เลยพุ่งจัดดิเอออยู่ดีก็โพดพ่วงชุดช่วงชัชวานมาสามล้านกว่าแล้วแต่วันนี้เนี่ยมีกาโร่มาด้วยดูซิว่าจะขึ้นขนาดไหนส่วนเลเวลนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่เลเวลเจ็ดสิบแปดแหละอาจจะจบประมาณ แปดพัน อี เอ็กซ์ พี พรุ่งนี้วันจันทร์ก็น่าจะเจ็ดสิบเก้านะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์อย่างวันนี้น้องอย่าลืมกดนี้กันด้วยนี่ครับแพ็คนี้มันจะไปวันอาทิตย์อันไหนว่าวันไหนว่านี่เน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 ่ แพ็คสามร้อยหกสิบครับเอามาสามแพ็คเลยบั้มเราจะได้ลงทักษะให้กาโร่ UR เราด้วยอืมแล้วก็ได้ช็อกโกแลตมาแล้วก็ตั๋วอาวุธซื้อไปเลยไหมคือมันเยอะ เอ่อเพชรมันเยอะเพชรมีเป็นหมื่นนะเห็นป่ะกดซื้อไปนะครับตั๋วอาวุธของเดือนนี้ของเดือนพฤศจิกายนได้มาหกอัน เฉิดฉายจะจัดราชารวยเพชรนะฮะแล้วก็เมื่อกี้เห็นมีแพ็คอะไรที่มันต้องกดเลยว่าอ๋อแพ็ครายวัน ได้มาเป็นอันนี้พี่ยังไม่ได้กดอะไรเลยวันนี้เอ่อหมุนกงล้อเอาเพชรรัวๆเจ็ดครั้งนะครับแล้วก็สำหรับช็อกโกแลตกดไป สี่ห้าหก กดไปเก้าสิบสองครั้งและกระป๋องม่วงกดไปสามครั้งอ่าส่วนตัวดำเนี่ยพี่ซื้อหมดแล้วใครยังที่ไม่ได้ซื้อเนี่ยซื้อวันละสี่หรือว่าสามตัวดำก็ได้นะเก็บไปเรื่อยๆเพราะตัวดำต้นเดือนเนี่ยมีสิบกว่าวันนะฮะไหนดูซิมีใครให้ภาพอะไรมาอุ้ยขอบคุณอันลักกี้อันลักกี้ให้ภาพมาเยอะแยะมากมายทั้งหมดห้าภาพเป็นภาพเบอร์แปดที่ฉันต้องการเราไปเปิดก่อนภาพเบอร์แปดครบแล้วโอเคเดี๋ยวประสานไปเรื่อยๆครับดูซิว่าเราจะประสานภาพได้ขนาดไหนกิจกรรมส่งภาพพี่ยังไม่รู้เลยว่าใครอะไรเอาได้แค่นี้สับอ่าพรุ่งนี้ใครจะให้ภาพพี่ได้โปรดแห่งแก่พระผู้เป็นเจ้าขอสามกับสี่ทางที่ดีพี่เปลี่ยนเลยแล้วกันเปลี่ยนหน้าคำแนะนำตัวครับแปดไม่เอาแล้วขอสามกับสี่โอเคพรุ่งนี้ขอนะไอ้ขอจะได้เป็นน้องรักเหมือนอัลลักกี้นะแล้วก็อันนี้เปิดหน้าจอบพี่ก็ไม่ได้เข้ามานานเลยวันแต่เมื่อเช้าเนี่ยวันนี้ขออภัยอุ้ยเจอเกียวโรเกียวโรตัวใหญ่ ถ้าเจอเกียวโรเนี่ยมันจะให้เศษตราไว้แลกของเยอะอยู่นะครับได้เป็นตัวใหญ่ด้วยดูซิว่าจะออกอะไรโอ้บอมออกมาเป็นหนึ่งร้อยเหรียญกับสองร้อยเพชรคุ้มอยู่ไปหน้าต่อไปหน้าที่เจ็ดสิบเอ็ด ขอเปิดเจอเกียวโรเกียวโรสอีกหน่อยได้หรือเปล่าน้องชายได้มาไหมไม่มีน่าจะซ่อนอยู่แถวนี้แหละปั๊บออกมาไหม ออกมาไหมไม่ออก หมดแล้วเอ้าจอบใช้เพลินจัดจอบดองมาหลายชั่วโมงมีแค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆอะสภาพนะเออมาได้เวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วใช่หรือไม่กับกาโร่ UR ครับนะเรามาประสานกันเลยไปที่ตรงนี้อืมอย่าพลาดนะยังไม่ได้หรอเดี๋ยวไปไปดูพวกกล่องหินก่อนตอนนี้เรามีหินกี่ก้อน เรามีหินฮีโร่สามก้อนขาดอยู่หนึ่งก้อนแน่นอนว่าเอาจากหีบ หีบเลือกเสรีที่เราได้มาจากกิจกรรมจักรพรรดิเด็กสุ่มกงล้อนะครับไปวัดดวงมาอย่าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับฮีโร่นะเรียบร้อยครบสี่อันนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าพี่ครับหาหินจากไหนและเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะได้กาโร่หรือเปล่าไม่ทันนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ยวิธีหาหินดูในคลิปวันก่อนหน้าของพี่ได้พี่มีการบอกไว้หมดแล้วตอนนี้หินครบสี่ก้อนแล้วมาได้เวลาประสาน ไปที่รูปภาพปลุกตื่นกาโร่ดูที่พลังเด้งเท่าไหร่กดเปิดหน้าแรก ปั๊มเด้งขึ้นมาสี่พันน้อยน้อยไปไหมเนี่ยเป็น UR ทำไมมันเด้งแบบพอๆกับ ssr บวกเลยวะอย่ากดผิดนะ ถ้าไปกดเปิดซ้ำนี่งานงอกเลยนะเปิดใช้โอเคเรียบร้อยครบเงื่อนไขครับนาทีแห่งประวัติศาสตร์กาโร่มาแล้วบูดูดูเซโรมูนมาแล้วขอเซิร์หน้าเค โอ บอมเคโอโคตรเท่โคตรแข็งโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย ตัวอย่างเหลง ตัวอย่างโหดครับมาเรียบร้อยแล้วตัว UR ตัวแรกของสายฟรีเราแล้วเป็นตัวแจกฟรีใครไม่มีบอกเลยว่ากระสอบทราย ยาวอย่าลูกบอลใส่ไปแทนกาโร่ เอส เอ็น อาร์ บวกเลยและทีนี้ พี่ยังไม่ได้กดอัพพลังของตัว เอส เอ็น อาร์ บวกนะและพี่จะปั้นก่อนแล้วน้องมาดูกันว่ามันจะอัพขนาดไหนก่อนอื่นก็คืนค่าของทุกอย่างที่กาโร่ร่างนี้มีครับเสียไปห้าสิบเพชรโอเค เอาของแกคืนมาให้หมดทุกอย่างที่มีแล้วก็อันนี้อีกคืนค่าเสียเท่าไหร่สองร้อยเพชรมันรวยเพชรอยู่แล้วสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยเพชรเขาเยอะคืนค่าให้หมดเอาแบบว่ากาโร่ เอส เอ็น อาร์ บวกนี่เปลือยล่อนจ้อนมาละและขอเวลาอัพกาโร่ UR สักครู่หนึ่งกดแบบเร่งความเร็วเร่งความเร็ว โอเคเรียบร้อยละพี่ขอปั้นคร่าวๆนะก็คือไม่ได้ปั้นแบบสุดมากนะสำหรับกาโร่ UR เอาให้พอใช้ได้ตอนนี้พลังลบอยู่ที่ เก้าแสน นะครับ สามพัน คือซื้อเก้าแสนสามหมื่นเนาะราชาทะเลเนี่ยพลังยังเยอะกว่าล้านสองนะแต่ว่า เก้าแสน ก็พอแล้วตบคนสิบล้านได้อะอืมตัวพี่โหดตัวพี่แข็งนะครับเดี๋ยวเราจัดทีมกันเลยว่าจะเป็นประมาณไหนเราจะจัดประมาณนี้อืมใช้ได้แบบนี้เจ๋งแบบนี้ใช้ได้นะครับเอ่อจัดแบบนี้น่าจะได้หวดอยู่ประมาณนี้ไหมอ่าราชาทะเลคำหน้าให้ราชาทะเลเนี่ยประโยชน์ของมันมีแล้วเห็นปะพอเป็นตัว เอส เอ็น อาร์ บอกที่แข็งแกร่งที่สุดในซาวะอย่างดักชายเนี่ยมันก็ไร้ประโยชน์ลงเมื่อตัว meta ของ UR เข้ามาแต่ราชาทะเลเนี่ยยังทำให้กาโร่ UR ไล่โจมตีได้สองครั้งต่อ turn เพราะมันมีตัวมันอยู่แบบนี้เฉิดฉายไหมน้องฮะแบบนี้ไปตบคนโชว์ดีกว่ามั้ง ปั้นมานะครับทำให้พลังทีมของเราตอนนี้ขึ้นสี่ล้านเรียบร้อยแล้วเลขสองตัวครับอันดับเก้าสิบหกของซาวาน้องชายเป็นไงเห็นพลังของสายฟรีนี่คือยังดันไม่สุดนะเดี๋ยวดันสุดแล้วจะร้องเห็นกระป๋องม่วงไหมพี่ดองไว้หรือพี่ลงทักษะให้กาโร่หมดนี่อีกบอกเลยว่าพุ่งพวดโชดช่วงชัชวานนะครับแล้วก็กิจกรรมป่องม่วงมันยังไม่มานะครึ่งเดือนแรกของพฤศจิกายนยังไม่มาแล้วรอดูลุ้นครึ่งเดือนหลังแล้วกันครับว่าจะออกไหมมาเราไปเซิร์งใครดีอะเดี๋ยวไปลานประลองดูก่อนไหมตบคนที่อันนี้ก่อนดูในช่องนี้ก่อนตบคนที่มันไม่มีกาโร่อะอามุตามิมียัง อ้าวจัดตัวแบบนี้ก็กระรอกสิครับนะอามุตามิแรงก้าอามุตามิมีไหม โอ้โหมีกาโร่อะกาโร่เขาไวหรือเปล่าวะ พี่ไม่แน่ใจอะ ต้องวัดจากโซนิกอะโซนิกไวเท่าไหร่เอ่ยความไวโซนิกเขาอยู่หกร้อยไวเกิน เอาโซนิกที่มันไวไม่ถึงเราอะเพราะมันวัดกันที่ความไวนะครับกาโร่ร่าง UR เนี่ยพี่ขอลองเลื่อนหาก่อนโอ้โหนี่โซนิก UR ร่างสองเลยโหดไปใหญ่อะคือไวสุดอะเราโซนิกร่างธรรมดาอันนี้ไวเท่าไหร่ หกร้อยสี่สิบสามกูจะหลุดโอ้อัดดาวความไวสุดเลยเนี่ยแล้วของความไวอย่างเยอะดาวเขาเยอะจังวะเฮ้ยเอานี่ดีกว่าคนนี้เขาอาจารย์อาร์มไม่มีโซนิก boost ความไวมีแต่มีด้วงเราจะได้วัดไปเลยว่าเป็นยังไงนะด้วงอาชีราโหมด UR ยังควรเล่นอยู่ไหมขอเจอกับอาจารย์อาร์มพลังห้าล้านพลังมากกว่าพี่หนึ่งล้านนะครับพี่พลังน้อยกว่านะสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยกีกี้ผู้นี้และได้เปิดก่อนครับโซนิกมาไอ้ทำไมทำไมเขาออกก่อนวะ อย่าบอกนะงัดความไวสุดเดี๋ยว เค โอ หมดทีมเดี๋ยวเขาอาจารย์อาร์ม อาจารย์อาร์มนี่รับน้องพี่แล้วนะประเด็นแบบพี่ออกไปด่วนแพ้แน่นอนเขาออกก่อนนะประเด็นน่ะ เราจะไปเหลืออะไรอะให้แพ้อาจารย์อาร์มอัดของความไวที่ เดี๋ยวขอเลื่อนไว้ตรงนะโอ้โห ไวเจ็ดร้อย แกไม่ต้องสนอะไรแล้วเนี่ยของป้องกันความเร็วยังมาอัดละแกอัดของความไวโอ้โหห้าดาวไปที่กาโร่ตัวเดียวเพื่อที่จะเซิร์งหน้าผู้อื่นก่อนอย่างนั้นหรือกูยอมละกูแพ้ละถ้ามึงไวขนาดนี้เจ็ดร้อยแม่งไวกว่าโซนิกพี่อีกอะเอาคนอื่นครับขอสู้คนอื่น เอาคนนี้ไหมนี่ full team เหมือนกันนะมีอัศวินกับเคลื่อนซูเปอร์ดอยดักชายด้วยหลายคนบอกว่าพี่ครับเอาดักชายมาเองไหมครับใน meta ของ UR เดี๋ยวแสดงให้ดูน้องแล้วโซนิกเขาอะน้อยกว่าพี่นะครับของพี่ห้าร้อยสามสิบแปดของเราห้าร้อยสามสิบสามนะเอ่อกาโร่เนี่ยพลังเยอะกว่าพี่ไหมพลังล้านหก กาโร่พี่พลังเก้าแสนเองมันลุ้นกันนะพลังมากกว่าเกือบเท่าตัวอย่างเขาเนี่ยจะสู้พี่ได้หรือเปล่าเพราะพี่ออกก่อนมาแล้วครับเราได้ boost ความไวโซนิกขอแซงมาแซงมาได้ออกก่อนฝังสี่เงาเข้าไปหนึ่งทีเดี๋ยว เดี๋ยวปีศาจใต้ดินแย่งออก ulti อีกแล้วเอาแต่ยังมีราชาทะเลไล่โจมตีมาแล้วก็ขอเค โอ้ยเลือดเยอะ เลือดเยอะเหรอหายโอ้โหเลือดเยอะแต่ยังหายเนาะแล้วก็ฝังสี่เงามาที่ราชาทะเลเรายังทนยืนอยู่ได้แล้วก็โดนท่าของตัว UR อย่างเฮลไฟเฟรมไปถึงขนาดติดไม่ย่อท้อแล้วก็โดนเผาไหม้นอนฝังสี่เงาไปที่โซนิกโซนิกไม่ได้ออกไม่ได้เล่นแล้วแต่มีตัวแย่งลูกไฟครับราชาทะเลจิงโจ้ราชาใต้ดินจิงโจ้จิงโจ้แย่งลูกไฟเพื่อนเฉยกาโร่ไม่มีลูกไฟใช้ตีธรรมดากูจะหลุด มึงทำกับกูอย่างนี้ได้ไงวะลูกไฟ เป็นเพราะว่าไอดีเราไม่มีตัวคอดีๆใช้มันเลยได้ไม่ติดคอกับรอกเอาละไม่มีใครแย่งลูกไฟแล้วแต่กูก็ไม่มีลูกไฟใช้เหมือนกัน กูจะไปสู้ยังไงเคโอโอ้จะนอนไหมยังทนยืนอยู่ได้ครับเทอร์ที่สองขอให้มีลูกไฟนะนะออกมาละ ฟีนิกซ์ตีธรรมดามาฟีนิกซ์ธรรมดาแล้วก็ turn ที่สองขอหน่อยแล้วกัน เค โอ ไปเลยให้เปิดก่อนเลยน้องชายพี่ไม่สนใจอยู่แล้วเอาไล่โจมตีอีกฝังสี่เงาไปอีกพี่จะได้เล่นไหมนะขอ ให้ออกจนหนำใจนะโซนิกโดนหมัด เค โอ หูหายแต่นักชายยังทนยืนอยู่ได้ครับแล้วไงต่อโดนแถวสองตัวหน้าไป เฮลไฟเฟมถึงขนาดติดเผาไหม้ที่ฟินิกแมนแล้วก็ย้ำแผลมาอีกที่กาโร่อันเนี้ยเฮลไฟเฟม UR เนี่ยทำให้ตัวที่เขาเรียกว่าใช้ เอช พี โจมตีอ่ะตีเบาลงด้วยนะครับดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าโดนดักชายต่อยธรรมดามาพี่กลัวไม่มีลูกไฟใช้อย่างเดียวตอนนี้ฟินิกแมน ช่วยฮิวลูกไฟให้เพื่อนทีเถอะนอนเนี้ยขอ เค โอ ได้เปิดก่อนดิขอเซิงนายูน้องชายเหลือตัวตัวแล้วไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวจอโดนเขา เค โอ คืนมาครับนี่ turn ที่สามแล้วน้องชายจะสู้กับซูเปอร์พามได้หรือเปล่าลุกขึ้นมาตีธรรมดาโอเคเพิ่มลูกไฟให้เพื่อนประโยชน์ของฟินิกแมนไปแล้วลูกไฟไม่มีเพิ่มขอหมัดโอรัวรัว เค โอ อย่างแข็งอย่างโหดแล้วเขาก็รัวมาอีกครับ เค โอ เราคืนมากี่ล้านวะเนี่ยตีอ่ะเจ็ดสิบห้าล้านเหลือเดียวเดียวตัวตัวลูกไฟไม่มี เออ turn เนี้ยลูกไฟไม่มีไม่ว่า turn เจ็ดที่มันวัดกันแล้วอ่ะควรมีลูกไฟโอเคไหม เออขอน้อง ขอขอ turn เจ็ดมีลูกไฟได้ป่ะขอหมัด เค โอ มาก่อนดิน้องชาย เค โอ เอาดิ turn ที่หกแล้วหมดแล้วนะครับ turn ต่อไปนี่คือการตายและเราได้ออกก่อนน้องพี่คนนี้ได้ออกก่อนขอมีลูกไฟใช้เปิดหน่อยขอหมัดรัวรัว เค โอ ไหมอืมมันเขี้ยวฮะไม่ตายกูโดนสะท้อนตายเองกูงง <laughs> ให้โอ้โหกาโร่กูกระรอกขนาดนี้เหรอ กูยังไม่ได้ปั้น ขอเวลากูปั้นกาโร่แป๊บนึงเฮ้ยแม่งโอ้โหหน้าแหกคาคลิปเลยว่ะหนึ่งเดือนที่กูรอกาโร่ UR มาทำไมกระรอกแบบนี้พี่เป็นสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยน้องน้องภาพที่เห็นมันไม่ใช่ความจริงขอพี่ปั้นก่อนไอ้แม่งไอ้ซุปเปอร์ปาล์มทำให้ฉันดูแย่เดี๋ยวขอแก้แค้นนะเนี่ยโอ้โหแม่งหน้าอายหน้ากูเล้าแล้วกูแพ้ อ๋อให้กูออกก่อนนะเนี่ยไหนใครบอกออกก่อนชนะวะโอ้ยตัวกูกันรอกยังไม่ได้ปั้นขอปั้นก่อนสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะครับคลิปคนนี้เนี่ยวันนี้เป็นของวันที่สี่สิบหกเมื่อวานนี้นะครับคนดู หนึ่งหมื่น เลยเหรออู้ขอบคุณมากเลยที่มาดูกันเยอะนะครับใครที่เป็นคนติดตามใหม่เนี่ยคอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะพี่กำไรได้มีกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์แล้วตอนนี้เรื่องที่บ้านเริ่มจะเคลียร์แล้วเดี๋ยวก็ไปกรุงเทพอีกรอบแล้วดูเรื่องลูกอีกนะครับจะพยายามหาเวลามาไลฟ์เลยกันเนาะคนกดไลค์สามร้อยสามสิบคนรวมตัวเองด้วยขอบคุณมากนะครับสองร้อยคอมเมนต์ สองร้อยสามสิบสี่ขอตอบเม้นที่แบบเป็นสาระและกันขอจัดเรียงตามแบบเอ่อใหม่สุดเสมอนะครับอ่าจัดเรียงตามแบบนี้เอาเป็นว่าพี่อาจจะตอบไม่หมดทุกคอมเมนต์แต่จะตอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนถามคำถามกระรอกเอ่ออย่างเช่นเอากาโร่ เอส เอส อาร์ บวกดีไหมนะครับเออพี่ลืมอัพกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกโชว์ไปเลยเดี๋ยวท้ายคลิปมีอัพโชว์ได้กันนะถ้าใครถ้าเจอคำถามว่าพี่ ผมเอากาโร่ เอส เอส อาร์ บวกหรืออะไรเงี้ยดีไหมครับนะครับ ขออนุญาตนะไม่ทำคลิปต่อขออนุญาตไม่ตอบต่อนะครับปิดคลิปเลยนะมาแล้วมาคุยกันโค้ดใหม่ครับอ้าว OPM ยี่สิบห้า November เราก็ใส่โค้ดดิ ขอใส่โค้ดแป๊บหนึ่งว่ายังใช้ได้ไหมมาถึงได้โค้ดใหม่เลยแจกอะไรบ้างโค้ดรางวัล OPM ยี่สิบห้า November โอเคตั๋วม่วงมีแจกตั๋วม่วงนะครับแล้วก็ OPM X Garo ฮะ OPM X Garo ได้อะไรเออได้ตั๋วม่วงใบหนึ่งนะเมื่อกี้ ขออภัย ปั๊มได้ตั๋วแดงสามใบแล้วก็มีเพชรนะครับสองโค้ดนี้ใช้ได้นะครับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ดสองอันนี้ใส่ไปด้วยนะแจกโค้ดใหม่นะครับวันนี้หนึ่งทุ่มอ่าไม่ใช่หนึ่งทุ่มเนี่ยนาทีสิบเก้าเอาซิมกับเคลื่อนไงครับเออพี่กี้ครับมันอาจจะเป็นคำถามกระรอกแต่ผมไม่รู้จริงๆครับว่าเมล เอส เอ็น อาร์ บวกกับโกเคสึเอาตัวไหนดีครับพี่เลือกเมลนะครับโกเคสึมันยืนเฉยๆอะเมลยังชุบชีวิตพี่ครับตอนนี้ผมมีกาโร่ทะเล เอส เอ็น อาร์ บวกบอมเจนอสฟูบุกินะถ้าเลือกได้ทำตัวเดียวห้าตัวนี่ควรเอาตัวอะไรครับอานอมซูเปอร์ดักชายราชาใต้ดินเกียโรเกียโรทะเล เอส เอส อาร์ บวกให้เป็น part สองดีครับไม่ต้อง part สองเอาจำนวนตัวให้เยอะดีกว่าถ้าได้ตัวไหนแล้วไปทำตัวอื่นนะครับ part สองไม่คุ้มพี่ครับผมมีอุปกรณ์ทำซอมบี้แมน เอส เอ็น อาร์ ครบแล้วแต่ยังไม่มีตัวซอมบี้แมนผมยังมีให้เลือกสองร้อยยี่สิบใบบอมอยู่ควรจะเลือกซอมบี้แมนมาทำ เอส เอ็น อาร์ ดีไหมครับเอ้า น้องขนาดนี้แล้วมึงจะไม่ทำใช่ไหมเอา ทำไปดิซอมบี้แมนมาให้เลือกก็จัดเลยบอมมันกระรอกนะถึงแม้ว่าพี่จะแพ้เพราะว่าลูกไฟไม่ค่อยมีก็ตามนะยิ้มเลยนะมีเพื่อนเกลือนะเกลือไม่พอวันนี้กูสู้แพ้ไอ้กาโร่กูได้มาถึงแพ้เลยกากชาย เอส อาร์ บวกกับราชาลึกราชาครับพี่ครับทำกาโร่ part สองดีไหมครับก็ดีนะถ้าเกิดตั๋วเหลือจัดไปได้เลยถ้าเกิดว่างบน้อย part หนึ่งก็พอ มันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่ผมสุ่มตัว UR และลูกแก้วออกมาตั้งแต่สิบใบแรกนอกนั้นได้ลูกแก้วแต่หินพัฒนามาไม่พอ ตอนนี้มีลูกแก้วราชาทะเลกาโร่เอสนาบวกมีหินปีศาจกับฮีโร่อย่างละหนึ่งมีกล่องเลือกหินสามกล่องถ้าเลือกกาโร่จะ buff กาโร่ UR แต่ถ้าเลือกราชามันจะช่วยให้ไล่โจมตีผมเลือกไม่ถูกเลยครับนะฮะมีอยากคำถามกระรอกไอ้นี่มันจวนเจียนจะกระรอกแล้วเนี่ยก็บอกอยู่ให้เอากาโร่ เอส เอส อาร์ บวกอ่าถือถือว่าเขากำกวมแล้วกันนะถือว่าเราจะไม่ปิดคลิปเพราะเพราะโพสต์นี้เลยเออมีใครพูดเรื่องกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกอีกนะเรียบร้อยนะไม่น่าไปล้อพี่เลยครับเพิ่ม rate เกียโรสเกียโรสามสิบหกม่วงออกหินพี่ก๊อต ผมดูคลิปพี่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเซิร์ฟเวอร์หกเจ็ดแปดตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสามดูว่าพี่พูดละเอียดขนาดนี้ยังมีคำถามกระรอกอยู่ก็ใช่ไงแค่ดูคลิปพี่น้องจะไม่มีคำถามกระรอกต่อไปอีกนะเมลสกาดโกเกสึบาคุโกราชาใต้ดินผมทำตัวไหนเป็น เอส เอ็น อาร์ บวกไปแบบฝั่งปีศาจกับบาคุโกกูหมั่นไส้ เอ่อบาคุโกครับเนี่ยฮะหมั่นไส้มากนะฮะน้องไม่ดูคลิปพี่อยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าเฮ้ยพี่กี้แนะนำเขาไปแต่เขาเอาไปเอาบาคุโกจริงๆหรอกน้องมันไม่มาดูหรอกถ้ามันดูจริงนะ มันไม่ถามแบบนี้หรอกนะรู้อยู่แล้วนะแต่ถ้าเอาสาระนะครับพี่แนะนำเมลสกาดเนาะ พี่ครับตัวโซนิกกาโร่เอสอาร์บวกวัคซีนร่างสองเมดูซ่าเกียโรอัศวินควรเอาลูกแก้วอัศวินกลหรือแก้วเกียโรเกียโรดีนะครับอ๋อตอนนี้มีแล้วใช่ไหมเอาเกียโรเกียโรครับพี่ครับผมควรทำกาโร่ เอส เอ็น อาร์ บวกดีไหมครับหรือว่าดาร์กชายอ่ากูเลิก คำถามทั้งหมดที่กูไม่ตอบแล้วนะนะใครเนี่ยพี่ไม่ตอบสองร้อยสามสิบสี่คอมเมนต์นะครับเพราะพี่บอกแล้วนะว่าถ้าเจอคอมเมนต์กาโร่ เอส เอ็น อาร์ บวกพี่หยุดตอบทันทีนะการเหรอนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มึงถามกูด้วยกูจำชื่อมึงได้นะกาโร่ เอส อาร์ บวกนี่จริงเลยกูบิดคลิปแล้วไปแล้วพอแล้วกูจะหลุดโอเคแล้วคนอยากรู้ว่ามันเพิ่มพลังเท่าไหร่กาโร่ เอส เอ็น อาร์ บวกมา buff buff ยังไงด้วยนะให้น้องกดที่ปลุกตื่นตรงนี้เนี่ยปลุกตื่นไอ้กดไอ้ตรงลูกแก้วกลมๆตรงกาโร่ UR นะจากนั้นเนี่ยมุมซ้ายล่างมันจะแบบว่าเปิดใช้เถอะเรามีตัว เอส เอ็น อาร์ บวกคอยดูพลังที่มันอัพขึ้นมานะว่ามันเด้งมาเท่าไหร่ปั๊ม แสนสาม นี่และอันนี้คือพลังที่มันเด้งขึ้นมาโจมตีป้องกัน เอช พี ความเร็วที่มันเพิ่มเข้ามา ยังไม่เอาอีกเหรอนะและนี่พลังพี่น้อยนะมันถึงเด้งมาแสนสามคิดดูว่าคนพลังหลายสิบล้านร้อยล้านมันไม่ได้เป็นสองล้านสามล้านเลยเหรอวะน้อง นี่คือข้อดีแล้วเนี่ยมันเก่งขึ้นเยอะเห็นป่ะ status มันเพิ่มอะไรขึ้นมาเนี่ยกาโร่ แข็งโหดตึงอันตรายน้องบอกเลยว่าพลังจากเก้าแสนกลายเป็นหนึ่งล้านเรียบร้อยแล้วและเดี๋ยวปั้นอะไรเล็กน้อยนะเดี๋ยวพี่ไปเอาซูเปอร์ปาล์มเดี๋ยวกูไปเอาคืนที่มันตบกูไว้นะความจริงซูเปอร์ปาล์มบอกว่าผมผิดตรงไหนแล้วท่านพี่ท่านมาตบผมแล้วก็แพ้เองอืมนะพี่ขอโทษ